You know, if you trace back the source of sickness and disease,
ถ้าคุณย้อนกลับไปดูว่าไอ้ความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บมันมีต้นกำเนิดมาจากไหน
it is spiritual. It is the kingdom of darkness.
คุณก็จะเห็นว่ามันมาจากอาณาจักรแห่งความมืดซึ่งอยู่ในโลกทางฝ่ายวิญญาณ
Because all evil that destroys comes from that kingdom.
เพราะอย่าลืมว่าความชั่วร้ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นเพื่อจะทำลายนั้นก็มาจากอาณาจักรแห่ง ความมืด
So we can say, according to scripture, that sickness and disease is an oppression.
เราสามารถจะพูดแบบนี้จากข้อพระคัมภีร์ได้ว่าความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บนั้นถือว่าเป็นการถูกมารเบียดเบียน
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, we hope that you are ready today for God's Word.
เราก็หวังว่าวันนี้คุณพร้อมแล้วใช่ไหมครับสำหรับถ้อยคำของ พระเจ้า
You know, this whole week we've been talking about the truth about healing.
ทั้งสัปดาห์นี้เราก็ได้แบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องความจริงของการหายโรค
You know, I don't know, you know, how much teaching you have received concerning the doctrine of healing.
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุณเองเนี่ยเคยได้รับการสอนเรื่องของการหายโรคมายังไงบ้าง
But I want you to see from the scriptures that it is a very important truth, a very important doctrine.
แต่ผมอยากจะให้คุณเปิดใจที่จะดูจากในพระคัมภีร์ว่ามันเป็นหลักคำสอนที่มีความสำคัญมากๆ
And getting rooted in this truth is very, very important to walking in victory and God's purpose in this life.
แล้วการที่เราจะหยั่งรากลึกลงในความจริงตรงนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆที่จะช่วยให้เราสามารถดำเนินชีวิตตามแผนการและก็จุดประสงค์ของพระเจ้าบนโลกใบนี้ได้
I think you would agree if I say that sickness and disease is always a hindrance.
คือผมคิดว่าถ้าผมพูดแบบนี้คุณก็น่าจะเห็นด้วยใช่ไหมว่าความเจ็บป่วยหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันก็จะเป็นอุปสรรคในชีวิตตลอด เลย
You know, some Christians, because they misunderstand, they or they try to make things over spiritual, they would say things like, well, sickness and disease sometimes can be a blessing from God.
เพราะผมก็เชื่อว่าคริสเตียนบางคนอาจจะได้ความเข้าใจผิดหรือว่าบางครั้งอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องทางฝ่ายวิญญาณก็เลยพูดว่าอ๋อความเจ็บป่วยหรือโรคภัยไข้เจ็บบางครั้งก็อาจจะเป็นพระพรที่มาจากพระเจ้าก็ได้นะ
But if you if you think deeply about it and ask the question, how? How is it a blessing?
แต่อยากจะให้คุณเนี่ยลองคิดดีๆสำหรับคำถามตรงนี้ว่าความเจ็บป่วยมันเป็นพระพรยังไง
If you ask people who are struggling with sickness and disease,
ถ้าคุณไปถามคนที่ตอนนี้เขาเองกำลังประสบกับปัญหาเรื่องของความเจ็บป่วยอยู่
is it a blessing to you?
คุณลองถามเขาซิว่าตอนนี้มันเป็นพระพรสำหรับคุณไหม
Most of them, if they're honest, they will say, no, <laughs> it's not a blessing.
ผู้คนส่วนมากนะถ้าตอบอย่างจริงใจก็จะบอกว่าความเจ็บป่วยมันไม่ใช่พระพรเลย
You know, some people cannot go to work because of sickness and disease.
บางคนก็ไม่สามารถไปทำงานได้ไงเพราะว่าเจ็บป่วย
Then it affects their financial life.
และพอนานๆเข้ามันก็ส่งผลกระทบกับชีวิตทางการเงิน ด้วย
Then it affects how they can take care of the family and their loved ones.
แล้วก็จะส่งผลกระทบตามมาว่า แล้วตอนนี้เนี่ยเราจะดูแลคนในครอบครัวคนที่เรารักได้ยัง ไง
You know, some people want to follow their God-given passion and their potential.
บางคนเองอยากจะทำตามความฝันหรือศักยภาพที่พระเจ้าใส่ไว้ในใจให้เขา
But they cannot because of sickness and disease.
แต่เขาก็ไม่สามารถทำได้เป็นเพราะว่าความเจ็บป่วยหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บที่เขากำลังเจออยู่
I think no matter how you look at it, I don't see how sickness and disease is ever a blessing.
ไม่ว่าคุณจะมองมุมไหนก็ตามผมก็มองไม่เห็นเลยจริงๆว่าความเจ็บป่วยและโรคภัยไข้เจ็บมันจะเป็นพระพรใน ชีวิต
You know, but <laughs> some people say things like, some Christians say things like, well, I was sick, and then I ended up in a hospital, and at the hospital, I could share the gospel with people around me, so it's a blessing.
บางคนบอกว่าก็เป็นเพราะฉันเจ็บป่วยไงแล้วฉันต้องเข้าโรงพยาบาลและตอนที่ฉันอยู่ที่โรงพยาบาลฉันก็เลยมีโอกาสประกาศข่าวประเสริฐกับเพื่อนคนไข้ที่นั่น
Well, well, I really praise that person for using every opportunity to share the gospel.
จริงๆผมก็ชมเชยนะคนคนนั้นที่เขาใช้ทุกโอกาสเลยในการที่จะประกาศข่าวประเสริฐออก ไป
But, but it is wrong to say that God made that person sick so that he or she can share the <laughs> gospel.
แต่การที่คุณเข้าใจว่าพระเจ้าทำให้คนคนนั้นเจ็บป่วยเพื่อเขาจะได้เข้าไปที่โรงพยาบาลแล้วก็จะได้ประกาศข่าวประเสริฐกับคนไข้ที่นั่นอันนี้ก็เกิดขึ้นจากความเข้าใจที่ผิด
I don't think you can support that view with the scriptures.
แล้วเราก็คงจะไม่มีข้อพระคัมภีร์ตรงไหนมาสนับสนุนกับมุมมองแบบ นี้
You know, and yes, we're all attacked with sickness and disease in this world.
ก็แน่นอนว่าการอยู่ในโลกใบนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะเจ็บป่วยหรือว่าอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นได้
But I don't think it is scriptural to say that God made us sick or brought that sickness upon us so that we can carry out his purpose.
แต่ผมไม่คิดว่าจะมีข้อพระคัมภีร์ตรงไหนมาสนับสนุนว่าพระเจ้าทำให้เราเจ็บป่วยหรือพระเจ้านำพาความเจ็บป่วยตรงนี้เข้ามาเพื่อจะทำให้เราได้ทำตามสิ่งที่เป็นจุดประสงค์ของพระเจ้า
Now, if you look at the life and ministry of Jesus when he came to this world,
ถ้าคุณมองดูชีวิตของพระเยซูแล้วก็พันธกิจของพระองค์ในขณะที่พระองค์ยังมีชีวิตอยู่บนโลก
how many of you realize from the gospel that Jesus met a lot of sick people?
จากในพระกิตติคุณคนเห็นด้วยไหมว่าพระเยซูมีโอกาสเจอกับคนเจ็บป่วยเยอะมากเลย
Leprosy, blindness, lame.
ไม่ว่าจะเป็นคนง่อยเป็นคนตาบอดหรือเป็นคนที่เป็นโรคเรื้อน
You know, all kinds of sick people Jesus met.
พระเยซูก็เจอกับคนที่เจ็บป่วยด้วยหลายๆโรค
You don't see even one time Jesus telling them, it's a blessing for you.
คุณก็จะเห็นว่าไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวที่พระเยซูบอกว่าอ๋อโรคที่ท่านเป็นเนี่ยเป็นพระพรสำหรับท่านนะ
God gave you that sickness and disease so that you can carry out his purpose.
บอกพระเจ้าให้ท่านเนี่ยเจ็บป่วยแล้วก็มีโรคภัยไข้เจ็บอันนี้เพื่อที่ท่านจะได้ทำตามจุดประสงค์ของพระองค์
Right? The amazing thing to me is that you don't see Jesus saying that even to one sick person.
สิ่งที่มันน่าแปลกใจสำหรับผมก็คือแม้แต่คนเจ็บป่วยคนเดียวเนี่ยเราก็ยังไม่เห็นพระเยซูพูดอะไรกับเขาแบบนี้ เลย
And so the actions of Jesus, the ministry of Jesus to the sick people really uh, reveals God's will for us.
การกระทำตรงนี้หรือว่าการที่พระเยซูนั้นรักษาคนเจ็บป่วยให้หายก็ถือว่าเป็นสิ่งที่กำลังบอกสิ่งที่สำคัญกับเราอยู่แล้ว
Now, I'm not saying that, you know, we will be perfectly, you know, protected from sickness and disease in this world all the time.
แต่ผมก็ไม่ได้หมายความว่าเราอาจจะรอดจากอาการบางอย่างหรือว่าความเจ็บป่วยบางอย่างตลอดเวลาได้ในโลกใบ นี้
No, we live in an imperfect world.
เพราะว่าเราเองก็ยังมีชีวิตอยู่ในโลกที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบ
All right? And so many times without even realizing, we open ourselves to all these things.
หลายๆครั้งโดยบางครั้งเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำเราอาจจะไปเปิดประตูให้กับตัวเองนี่แหละที่จะเจ็บป่วยด้วยโรคบาง โรค
But I tell you, it makes a huge difference when we believe right so that we can stand in faith.
แต่จะอย่างไรก็ตามมันจะเกิดความแตกต่างอย่างยิ่งใหญ่เลยถ้าเรานั้นน่ะเข้าใจความจริงและเราก็เชื่อในความ จริง
So if you're sick now or you've been struggling with some sickness and disease throughout your life,
ถ้าตอนนี้คุณเจ็บป่วยอยู่หรือคุณกำลังดิ้นรนต่อสู้กับโรคบางโรคที่คุณ เป็น
you know, I don't want you to think that we are saying that you're not a good Christian, you don't have faith.
เราไม่ต้องการให้คุณเข้าใจว่าเรากำลังบอกว่าคุณเป็นคริสเตียนที่ไม่ดีหรือว่าเป็นคริสเตียนที่ไม่มีความเชื่อ
Or, or you're a second-class Christian.
หรือเป็นคุณเป็นคริสเตียนที่แย่กว่าคนอื่น
No, I'm just saying this so that you can see God's wonderful will for you.
แต่ผมพูดตรงนี้เพื่อผมอยากจะเปิดสายตาให้คุณได้เห็นถึงน้ำพระทัยอันสมบูรณ์แบบของพระเจ้าที่มีต่อคุณ
Because believing the truth in the scripture is very important to fighting the good fight of faith.
เพราะว่าการเชื่อตามความจริงจากพระคัมภีร์มันเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยในการที่จะช่วยให้เราเนี่ยต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยความเชื่อของเรา
So we're, we're tackling this issue about where Christians say, yeah, healing is, is there, but it's not that important issue, you know.
เรากำลังพูดถึงประเด็นตรงนี้ที่คริสเตียนบางคนบอกว่าก็จริงที่พระคัมภีร์สอนเรื่องของการหายโรคแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่หลักคำสอนที่สำคัญอะไรสักเท่าไหร่
It was so important to Jesus that he spent most of his time healing people.
แต่กลับกลายเป็นว่ามันคือเรื่องสำคัญสำหรับพระเยซูเพราะว่าพระองค์ใช้เวลาส่วนมากเลยในการที่จะรักษาผู้คนให้หาย
Otherwise, why would Jesus spend so much time doing something that is not important and not the will of God?
เพราะถ้าไม่สำคัญหรือไม่ใช่ความประสงค์ของพระเจ้าพระเยซูจะเสียเวลาเยอะขนาดนี้ทำในสิ่งเหล่านั้นทำไม
I mean, I mean, don't take my word for it. Go read the Gospels and see how many times Jesus healed the sick.
ก็ไม่ต้องฟังหรือว่าเชื่อตามสิ่งที่คุณได้ยินจากผมเท่านั้นนะครับคุณสามารถที่จะกลับไปศึกษาได้ด้วยตัวเองในพระกิตติคุณทั้งสี่เล่ม
Jesus loved those who were sick.
พระเยซูรักผู้ที่เจ็บป่วย
And he not only loved them, he healed them.
พระองค์ไม่ใช่แค่พูดว่ารักเขาเฉยๆแต่พระองค์ลงมือทำด้วยการรักษาเขาให้หาย
Look at Acts ten thirty-eight.
ให้เราดูในกิจการบทที่สิบข้อสามสิบแปด
It says, how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power, who went about doing good and healing all who were oppressed by the devil, for God was with him.
คือเรื่องพระเยซูชาวนาซาเรตว่าพระเจ้าได้ทรงเจิมพระองค์ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยฤทธานุภาพอย่างไรและพระเยซูเสด็จไปกระทำคุณประโยชน์รักษาบรรดาคนซึ่งถูกมารเบียดเบียนเพราะว่าพระเจ้าทรงสถิตกับพระองค์
What a beautiful scripture, isn't it?
เป็นข้อพระคัมภีร์ที่มีความหมายงดงามมากๆเลยใช่ไหมคะ
You know, many years ago, a question was asked of me, if Jesus is God, then why did God anoint him with the Holy Spirit and with power?
ก็เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยมีคนเขาถามคำถามนี้กับผมว่าถ้าพระเยซูเป็นพระเจ้าอ่ะทำไมพระเจ้ายังจะต้องมาเจิมตั้งพระเยซูเอาไว้เพื่อที่จะให้แบบมีฤทธานุภาพในการรักษาผู้คน
Well, we have to go back to the doctrine that teaches us that Jesus left his glory and became fully man when he came to this world.
เราก็ต้องย้อนกลับไปที่ข้อพระคัมภีร์ตรงนั้นที่บอกให้เรารู้ว่าพระเยซูเนี่ยก่อนที่พระองค์จะมาเกิดบนโลกใบนี้เพื่อจะเป็นมนุษย์พระองค์ก็ได้ทิ้งความเป็นพระเจ้าสง่าราศีของพระองค์เอาไว้
So Jesus had to rely on the Holy Spirit and the Holy Spirit's power to carry out his mission.
ดังนั้นพระเยซูจึงจำเป็นที่จะต้องเอ่อพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์การเจิมของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการที่พระองค์เองเนี่ยจะทำพันธกิจนี้
Now, with that power, what did he do? Notice.
และให้เรามาดูนะครับว่าด้วยฤทธานุภาพอันเนี้ยพระเยซูทำอะไร
He went about doing good and healing all who were oppressed by the devil.
พระเยซูเสด็จไปกระทำคุณประโยชน์และรักษาบรรดาคนซึ่งถูกมารเบียดเบียน
Again, you see here, those who are sick, the Bible says, were oppressed by the devil.
คุณก็จะเห็นตรงนี้ว่าคนที่เขาเจ็บป่วยเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขาถูกมารเบียดเบียน
You know, if you trace back the source of sickness and disease,
ถ้าคุณย้อนกลับไปดูว่าไอ้ความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บมันมีต้นกำเนิดมาจากไหน
it is spiritual. It is the kingdom of darkness.
คุณก็จะเห็นว่ามันมาจากอาณาจักรแห่งความมืดซึ่งอยู่ในโลกทางฝ่ายวิญญาณ
Because all evil that destroys comes from that kingdom.
เพราะอย่าลืมว่าความชั่วร้ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นเพื่อจะทำลายนั้นก็มาจากอาณาจักรแห่ง ความมืด
So we can say, according to scripture, that sickness and disease is an oppression.
เราสามารถจะพูดแบบนี้จากข้อพระคัมภีร์ได้ว่าความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บนั้นถือว่าเป็นการถูกมารเบียดเบียน
It's not a blessing.
ไม่ใช่พระพรใดๆ เลย
It's an oppression.
แต่เป็นการถูกกดขี่ข่มเหง
And Jesus set them free from that oppression by healing them.
และพระเยซูก็ปลดปล่อยเขาให้เป็นอิสระจากการถูกกดขี่ข่มเหงหรือการเบียดเบียนตรงนี้ด้วยการที่พระองค์รักษาเขาให้หาย
Going back to that first part, that he, he went about doing good.
ถ้าเราย้อนกลับไปดูในส่วนตรงนี้ที่บอกว่าพระองค์เสด็จไปกระทำคุณประโยชน์
Healing is good.
ดังนั้นเนี่ย การรักษาโรคของพระเยซูเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี
Jesus demonstrated God's goodness by healing those who are oppressed with sickness.
พระเยซูได้สำแดงถึงความดีของพระเจ้าให้กับเราได้เห็นโดยผ่านทางการรักษาคนที่เจ็บป่วยนั้นให้หายดี
You know, for me personally, this ends the argument.
สำหรับผมโดยส่วนตัวแล้วตรงนี้ก็ถือว่าจบไม่ต้องเถียงอะไรทั้งสิ้น
I know healing is God's will because Jesus healed people.
ผมรู้ละว่าการหายโรคเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นเพราะว่าพระเยซูเองก็รักษาผู้คนให้หาย
I may not be able to explain why some good Christians are struggling with sickness. I don't know.
ผมอาจจะไม่สามารถอธิบายได้ว่าเอ้ยทำไมคริสเตียนที่เขาบอกว่าเป็นคนดีนั้นยังเจ็บป่วยอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
But I know what Jesus did.
แต่ผมรู้ว่าพระเยซูทำอะไร
He healed the sick.
พระองค์รักษาคน เจ็บป่วย
And Jesus would not do anything that contradicts the plan and the will of God.
เพราะพระเยซูจะไม่มีวันทำอะไรที่ขัดแย้งกับแผนการหรือว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าเด็ด ขาด
So, so the reason we are looking at all these things
เหตุผลที่เราดูในความจริงต่างๆเหล่านี้
is to help us be convinced not to sit on the fence when it comes to the doctrine of healing.
เพื่อจะช่วยให้เรามีความมั่นใจแบบเต็มที่ไปเลยอ่ะไม่ใช่ว่าเออเชื่อแบบครึ่งๆกลางๆเมื่อเราพูดถึงหลักคำสอนเรื่องการหาย โรค
Did you know that half-hearted faith about anything does not work for our Christian life?
คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณมีความเชื่อจริงๆทุกเรื่องเลยนะถ้าเชื่อแบบครึ่งๆกลางๆอ่ะมันไม่สามารถจะทำให้คุณได้เห็นผลที่ดีในชีวิตคริสเตียนเกิดขึ้น เลย
The Bible says, and we know this scripture very well, trust in the Lord with all <laughs> your heart.
พระคัมภีร์พูดเอาไว้แล้วเราก็น่าจะรู้จักข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ดีว่าจงเชื่อพระเจ้าเนี่ยหรือวางใจพระเจ้าด้วยสุดใจของเรา
As for me, we have, as for us, we have settled this issue once and for all.
คือสำหรับผมสำหรับเราเนี่ยเราได้ตัดสินใจไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเราจะเชื่อแบบ นี้
Not based on our opinion or experience.
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของเราหรือความคิดเห็นส่วนตัวของเรา
See, even when I face sickness and disease myself,
ถึงแม้บางครั้งเนี่ยผมอาจจะประสบกับความเจ็บป่วยบ้าง
it doesn't change the truth.
มันก็ไม่ได้เปลี่ยนความจริงของพระเจ้า
When we hold on to the Word of God,
แต่เมื่อเรายังยึดมั่นในถ้อยคำพระเจ้าเอา ไว้
the Word of God will work in our lives.
ถ้อยคำของพระเจ้าจะสามารถทำงานในชีวิตเราได้อย่างเต็มที่เลย
So I hope that this has been a blessing to you.
ผมก็หวังว่าคำสอนในทั้งสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นพระพรให้กับคุณ นะครับ
We want you to take the time to study this truth in the Bible.
เราอยากจะให้คุณเนี่ยจัดเวลาที่คุณจะศึกษาความจริงนี้จากในพระคัมภีร์ด้วยตัวเอง ด้วย
We'll see you again next week. We pray that you have a wonderful weekend.
สัปดาห์หน้าอย่าลืมกลับมาพบกันใหม่นะครับเราขออธิษฐานว่าคุณจะได้เห็นพระพรของพระเจ้าเกิดขึ้นอย่างมากมายเหลือล้นในช่วงวันหยุดนี้
Remember, you can be a blessing to your local church.
อย่าลืมนะครับว่าคุณเองสามารถจะเป็นพระพรให้กับคริสตจักรท้องถิ่นของคุณได้
Serve the Lord with all your heart.
แล้วก็หนุนใจให้คุณรับใช้พระเจ้าด้วยสุดหัวใจเลย
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ